แคบบัวไม่ใช่แคบหมูนะ นี่เอามาทอดดูก่อนนี่ไง เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วก็ มาทำเสร็จแล้วก็เอาต้มเสร็จแล้วก็ เอามาลองทอดจะเป็นแคบบัว แต่ว่า <laughs> ลองดูพี่น้องว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อนข้างนอก ย่างเนื้อไว้เดี๋ยวไอ้หำน้อยเอาไปกิน แล้วก็ไอ้ต้มไว้ด้วย เห็นไหมไอ้หำน้อยมันวิ่งไปวิ่งมานู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหม มันไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกไอ้เจ้านี่นู่นน่ะ วิ่งตัดหน้าตัดหลังนู่นน่ะนู่นน่ะ วิ่งแล้วเหยียบขามันนะมันก็กัดดูนะโอ้ ให้พี่น้องมาดูนี่เห็นไหม อันนี้ก็ย่างเนื้อไว้ ทำไอ้น้ำตก นี่ ไอ้ หนังวัว หนังวัวก็ ต้มไปน้ำหนึ่งแล้วนี่อันนี้ต้มไปน้ำนี่ต้มน้ำที่สองนี่ นี่แหละต้มเสร็จแล้วก็เอาไอ้นั่นน่ะ ลองเอามาไอ้นั่นดูว่ามันจะใช้ได้ไหม โอ้ยหำน้อยเนี่ย มันจะมาอะไรกันนักกันหนาหำน้อยเนี่ย มาพี่น้อง ย่างเนี่ย อ๋อไอ้หำน้อยเนี่ย โอ้ยกระป๋องเบียร์หล่นเลย เซ็งเลยเปิดเมื่อกี้กินก็ได้คำหน่อยเดียว โอ้พี่น้องตีมันดีไหมเนี่ย เนี่ยมันรู้นะคนนึงเอากระป๋องเบียร์วางไว้ มันมาถึงมันมาทำหล่นเลยเนี่ย อันนี้ย่างเนื้อไว้ทำน้ำตก พี่น้อง กับข้าวเอาไว้ห่อไปพรุ่งนี้ นี่แหละ เผื่อได้เปิดร้านถ้ามันอร่อยนะ นี่แหละ ทำไว้ อาหาร เหลือไว้ห่อเลย นี่ก็เป็น หนังวัวที่ว่าเอาขนมันออกแล้วนะ เอาไว้ วัวตัวนี้ก็เอาไว้ ปีกับ2 ปีนี่แหละ เนี่ยเห็นไหม เอาไอ้ขนออกหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่มีขนแล้วเนี่ย ถ้าช้อนขูดออก มีดขูดออกเนี่ย ต้มไว้อันนี้น้ำที่สอง แต่อยู่ในบ้านก็ทอดไว้แล้ว ทอดไว้ก็ ไปดูกันพี่น้องว่ามันจะ ทำได้ไหม โอ้แกล้งคนมา คนหนึ่งเอาเบียร์เปิดไว้ ไอ้นี่มาเอาไปกินจับหำมันก่อนนะมันหำน้อยจริงหรือเปล่าวะ หำน้อยจริงหรือเปล่าวะ นี่เกือบไปแล้ว <laughs> ดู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  มาดูแคบ วัวแคบหนังวัวพี่น้อง ใครทำเป็นก็บอกเนอะนี่ทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าเคยทำแคบหมู จะเป็นแล้วนะ แต่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะ พี่น้องแคบหนังวัว ทอดกรอบๆนี่ไงที่ว่าทำไว้ ก็จะได้อาการกันเลย มันทำอะไรทำอะไรทำอะไร อุ้ย จับหามันมากิน เฮ้ย เอา โอ้ยทำน้อยนี่ มึงตายปิดประตูไว้แล้ว
เออ
มึงตายกันนี่
ตาย
ร้องเลยปิดประตูไว้ อ๋อมันกลัวนะ ปิดประตูไว้ ออกไป เฮ้ย <laughs> ไป เบียร์ไม่กินเปิดกระป๋องเบียร์กันออกเนี่ย เอ้ย ใช้ไม่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ